สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและก็น้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะคุณผู้ชมมีหมึกเสียบไม้ย่างมานะครับ ให้นนท์ซื้อมานะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาย่างมาหรือเปล่าหรือดิบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
หรือดึกดีก็ไม่รู้
<laughs> ดูดิสีแบบเหมือนกับยังไม่สุกเลยคุณผู้ชม เหมือนกับเนี้ยเหาะผ่านไฟมาครับผม
ซีด
อันนี้ก็เป็นไข่หมึกนะครับผมเราจัดไข่หมึกกันก่อนเลยนะฮะน้ำจิ้มไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเจ้านี้ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ซื้อต่อนะครับเขานะ
เอ็นแก้วมาหรือเปล่า มีเอ็นแก้วหรือเปล่าเนี่ยพี่เกม
อืม อืมไข่หมึกอร่อยอยู่
อืม น้ำจิ้มใช้ได้
<laughs>
ผมไม่ค่อยชอบแบบเปรี้ยวๆเกินนะ
มาครับทุกคนหมึกย่างครับวันนี้
อืม
อืม
เนี่ย
อืมไข่อร่อย
แบบเนี้ยอร่อย
สุกไหม
ถูก อืมมันก็นุ่มนะ
<laughs> เหรอ
อืม ไม่มีกลิ่นด้วย
อืม อืม บรรยากาศก็มืดแล้วแนวเนี้ย มืดฝนครับผม มืดฟ้ามืดฝน
เย็นดิ
ฝนตกทุกวันเลยครับผมบ้านพวกเราอ่ะ
วันไหนไม่ตกนี่ยังกับเตาอบ
อืม
นกร้อง
อร่อย อืมยุง
ยุงเยอะมาก
ปล่อยมันกัดไปบ้าง
ฮะ
เลือดไม่เยอะ
อืม ไข่อร่อยไหมพี่เกม
อร่อย ไข่มันนุ่มดิ
ไข่มันนุ่มเลยอ่ะ
ไข่นุ่ม เนี่ยหมึกยังไม่ค่อยสดเอ้ยไม่ค่อยสุกเนี่ย นนท์ซื้อมา
เขารีบแหละลูกค้าเยอะเต็มร้านเลย
เหรอ ร้านดังเหรอ
นี่ร้านยังตลาดอ่ะ
น้องตานัด
อืม ยุง
ฟ้ามืดแล้วยุงเยอะ
ชาวบ้านเราป่าเยอะเลย
มาครับทุกคนปลาหมึกครับผมวันนี้
อืม ไข่อร่อย
อืม อืม แฮมแฮมมันจะหอมนะ
อืมผมไม่ค่อยชอบแบบเหนียว
อืมอันนี้นุ่มดี ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยแสงแสงจะหมดแล้วทุกคน
เริ่มมืดแล้ว
จะมัวหรือเปล่าเนี่ย วันนี้มาเย็นหน่อย แต่ไข่ นุ่มอยู่ มันเป็น
ไข่อร่อย
ไข่หมึกหรือแป้งไม่รู้
มันจะมี
หืม
ไข่หมึกแล้วก็แป้งผสมกัน
เหรอ
ใช่มันไม่ใช่ไข่หมึกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม
ถ้าเป็นไข่หมึกร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เกมเชื่อดิมันจะไม่ติดกันแบบนี้ อืม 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 อืม
นอนหาเอ็นแก้วเหรอ
ใช่มีไหม
ไม่มีหรอก
เหมือนหยิบมาด้วยนะ
ตอนนี้หาไม้ที่สุกดีกว่า <laughs> ไม้ไม่สุกไม้ไม่สุกมีเยอะหาไม้สุกๆดีกว่า <laughs> แม่ค้าโอ้โหรีบจัด เอาไม่สุกใส่มาให้เลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่มีเวลามาย่างซ้ำอีกด้วย
อืม
มาถึงก็มืดแล้วอ่ะ จัดแบบนี้แหละครับทุกคน
ผมโดนยุงดูดคอพี่เกม
สมนางใส่เสื้อกล้ามมา
<laughs>
ตัวผมนี่
อืม
แล้วแขนยาว ยงหัวข้ามมาตัวใหญ่นะ
ไม่เป็นไรผมคุ้มกันดี <laughs> ไอ้ไข่ กินไปกินมาเหมือนลูกชิ้น เหมือนลูกชิ้นปลา <laughs>
อืม
อืม
ทั้งยุง ทั้งมด ทั้งแมลงวัน <laughs> อืมไปมามาเมื่อกี้สองตัว
รางวัลไม่ค่อยมีมียุง ไม่สุก
หาไม้น้อย
อันนี้ได้อยู่
ไม้ใหญ่ไม่สุก
อืม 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 อืมตัวเองละ
บางงานเนี่ยมันจมูกดีกว่าคนอื่นนะคุณผู้ชม มันมาเลยอะ
มันเป็นแมลงเนาะ
เห็นแรกมันไม่มีเนาะแต่พอเรามานั่งแป๊บเดียวครับผม
อืมไม่
มาเลยครับผมเต็มเต็มเลย
เอาพวกเศษแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม้ให้ไม้ที่แบบกลิ่นที่ติดกับไม้มันไปเอาไปเสียบกับดินไว้มันมาเลย อืม
วันนี้แข่งกับมด แข่งกับยุงแข่งกับความมืดด้วยวันนี้
หน้าผมดำแน่เลย
<laughs> ดำอยู่แล้ว
อืมไม่ดำนะ ดำแดดนะดูเนี่ย
ไข่เอาไหมไข่
มา
ไม่ค่อยไอ้นี่
ไข่สุกก็เปล่าเนี่ย
โจ๊กสุกกว่านี่ อันนี้อ่ะไม่สุก มาครับคุณผู้ชมหมึกย่างครับผม บรรยากาศ อึมครึมอึมครึมมืดมืดค่ำค่ำครับผม
อืม
กะว่ากินให้หมด
อืม
ซื้อมาตั้งยี่สิบห้าไม้
อืมก็จะกินให้หมด
แล้วก็ อืมกะว่าแบบกินแบบฟินๆหมึกวันนี้นะ หมดซะก่อนละ
อืม
กินได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วเรา
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ว่าจะ
ไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ได้มืดๆในน้ำในป่าเฮ้ยในน้ำ
เดี๋ยวในน้ำเดี๋ยวจัดให้
<laughs>
ในน้ำตา
อืม นะ
ในน้ำตาไหลมีไหม
น้ำตา มันมีอ่ะ นอกจากกระโดด
สถานการณ์อกหักอ่ะ
ใช่อันนั้นมี
มีไหม
มันคือค่าทางน้ำตา
<laughs>
อืม
ไม่สุกทุกคน เขาให้มาได้ยังไงเนี่ยนนท์ฮะไม่ดูก่อนนะ
ไม่ กลับไป
ฮะ
อากาศมันเริ่มมืดแล้วอะใครจะไปสังเกตล่ะ
เหรอแล้วสีก็ไม่เหลืองด้วยหมึกวันนี้หมักไม่ค่อยสวยเลย ย่างก็ไม่สุกอีกหมึกก็ไม่สวยเหมือนคนไปซื้อเนาะ
คนซื้อมันหล่อ
<laughs>
แม่ค้าไม่เขาไม่สวยไงแม่ค้า
งอ
อืมเขาเลยทำไม่อร่อย
อืม อืมน่าสงสารเลย
อืม อืม เกิดยังขึ้น
เหมือนโทรศัพท์ดัง
<laughs> อืม
โอเคเนาะเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วครับอาจจะแสงไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ก็กินหมึกได้หลายไม้อยู่นะครับผมวันนี้หมึกก็ถือว่า
ใช่ อร่อยอยู่
อร่อยอยู่แต่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หมักไม่ค่อยดีแล้วก็มีเจ้าเดียวในตลาดด้วยเนาะอยากกินก็ต้องซื้ออ่ะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ